สวัสดีครับ ช่วยกดติดตามช่องรถมือสอง เชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถมาใหม่ วันนี้เรามาพบกับ โตโยต้า วีโก้แชมป์ เครื่อง สองจุดห้า รถเป็นปี ห้าแปด ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถาม ทางเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้ให้ ตอนท้ายครับ